เริ่มวางบล็อกดินดีกว่า ยังไม่ตายอีกเหรอ และหิมะตกอย่างนี้ หมายความว่าไง เออ เราวางท็อตก่อนดีกว่า ไม่ให้มันเกิด มาวางบล็อกต่อเลย โอ้โห ต้องทุบหินอีก และหิมะตกอย่างงี้ โอ้หวัดดีบี้ ขอดูหน่อยบี้ ผลประกอบการ ไม่มีพลาด ไม่ว่า speed สูงขนาดไหน มันก็ไม่มีพลาด ทีนี้ดาบติด knockback ก็ไม่เกี่ยงแล้ว อ๋อ อย่างนี้ได้เนี่ย นี่ดวงดีใช่ไหมที่ปีนได้ ใช่ดวงดี เนี่ยเราเดินวนอย่างเงี้ย ซอมบี้มันก็ขึ้น มาหาเราใช่ไหม ไม่หาเรา เดี๋ยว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  งง งงจริงว่าท่านมาแต่ใด ที่จริงกำแพงลาวาแทบไม่ได้ใช้เลยนะตอนเนี้ย เช็คไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอก สำหรับโดดขึ้นนะเรามีบล็อกติดตัวอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเราใช้ลาวาเผามันไม่ได้ยากที่จะฆ่ามัน แต่ว่ามันมีอะไร มันมีซอมบี้ตัวเรา มันทะลุกำแพงได้ พระเจ้า วิ่งตามมาติดๆไวกว่าเนื้อตื้นนั่นอีก เอาไงดีอะ มีวิธีเดียวแล้ว ต้องล่อมันออกมา เยี่ยม ไม่ใช่ละ แปลกๆ งานงอกมันทุบกระจกได้ รู้แล้ว ทางเดียวเท่านั้น ให้มันขึ้นมา ลงไปให้หมด พระเจ้า <laughs> พระเจ้า โอเค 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 ไอตัวหลักเราอยู่นี่พอ ตัวหลักเราอยู่นี่ อยู่นี่ ดูนี่ ตัวหลักเราลงนี่ไป ลง เยี่ยม ที่เหลือก็เป็นการต่อสู้ของแกและฉัน ลาวา เข้ามา โอเค ไอตัวนู้นยังอยู่ตรงนู้น คิดว่าแกคำรามฆ่าฉันได้อะไม่มีทาง แล้วมีบล็อกอะไรไหมอะไม่มี ดาบมีไหม ไม่มี ไป ด่วนเลย ด่วนเลย วิ่ง แล้วโดดขึ้นนี่ได้ปะได้ โอ้ my god จบ จบนะ เยี่ยม เคลียร์ โอเค เยี่ยม เช็ค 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 อู้ ตา ไม่ สิ่งที่ผิดพลาดอะคือ ทุบทิ้งดีกว่า ใช่ ทุบทิ้งก่อน ทุบทิ้งก่อน โมเดลใหม่เลย โอเค เช็ค รอตาย มา นั่งเคลียร์ที่ข้างนอกดีกว่า ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นละ ไม่น่าจะมีซอมบี้ตัวไหนเข้าบ้านเราได้แล้ว ไอ้ตรงเนี้ยไว้ก่อนเลย สงครามโลก บ้านเละเทะ อ๋อ บัตรมูล อืม เราต้องคอยดูตัวใหญ่ อย่าให้ตัวใหญ่มันโดดท่าสแลมดังเด็ดขาด ไม่งั้นมันเข้าบ้านเราได้ แค่นั้นแหละ เริ่มฟาร์มซอมบี้ดีกว่า โอ้โห มันต้องอย่างนี้แหละ เข้ามาให้หมด เช็ค แผนของเราก็คือวาง slab ใช่ แล้วเปลี่ยนไปวาง slab นี้ดีกว่า อืม อืม ไม่ก้มไม่ผ่าน เยี่ยม ทำไม ทำไมเวอร์ชั่นการฟาร์มของมันอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะเคลียร์จากตรงไหนก่อนดีอะทุบหินก่อนดีกว่า ใช่ ทุบหินก่อน ที่มันไม่ใช่บล็อกดินอะเคลียร์ออกให้หมด Super Blood Moon นี่คือชอบสุดๆละ ซอมบี้เยอะดี จะได้ enchant ที่ขุดได้แบบดีซะหน่อยอะจะมืดแล้วใช่ปะโอเคพอดีเลย อยากไปลง dungeon จัง เพราะว่าเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า เราต้องการรถรางใช่มาขนย้าย เอ็น พี ซี ของเรา น่าจะเคลียร์นะ ไม่น่ามีตรงไหนที่พลาดละ น่าจะขึ้นมาไม่ได้ละรถรางเราต้องการเยอะมากในการขนไปแต่ละ biome แต่ละพื้นที่ของหมู่บ้าน ต้องเอา เอ็น พี ซี มา เอา เอ็น พี ซี ธรรมดามาเป็น เอ็น พี ซี ขายปืนได้ไหมไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเอา เอ็น พี ซี มาก่อนแล้วกันทุกตัวเลย เอาให้ iron golem เกิดที่นี่ก็ไม่ได้แย่หรอก ทุกหมู่บ้านอ่ะย้ายมาให้นี่หมด ซึ่งต้องใช้รถรางแบบไกลโขสี่ห้าชุดอ่ะเอาชัวร์ๆต้องใช้เยอะมากกับรถรางอ่ะ ถ้าไม่พอก็ craft เพิ่ม ซึ่ง craft เพิ่มเป็นหนทางสุดท้ายเลย เพราะว่าเราไม่ค่อยมีแร่เหล็กเท่าไหร่หรอก อืม คลิกขวา อันนี้ติดไป เปิดไว้ให้มันดูด แล้วก็ใส่เรียบร้อย ลุย dungeon มันจะอยู่มุมๆของพื้นที่เราอ่ะ มันจะเป็นทางเข้าไปอ่ะ ไม่เป็นไร เราวิ่งหาเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โอ้อย่าบอกนะว่านั่นคือที่ปั๊มซอมบี้ โอ้โห แล้วคือเกิดอย่างนี้เลยเหรอ ซอมบี้ <gasps> ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเราน่าจะใช้ที่นี่เป็นที่ฟาร์มซอมบี้เป็นหลักเลย เดี๋ยวค่อยโมเดล ต้องโมเดลเยอะมาก อนาคตอนาคต ไปหา dungeon ก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจ เอาละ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 ขอไม่มีตัวอะไรโหดๆก็พอ เราต้องการเหล็กเป็นหลัก พวกแกก็น่ากลัวนะ แต่ไม่เท่าเก่งก้านเท่าไหร่ แต่ว่าประสบการณ์ฉันมันทำให้ฉันกลัวเหมือนกันนะ เฮ้ย อย่าติดตรงนั้นสิ จริงปะเนี่ย เข้ามา เราเล่น play safe ดีกว่า อย่าสู้มันตรงๆ สู้ตรงๆลำบากเผื่อเจอตัวอะไรแปลกๆด้วย เคลียร์ไปเรื่อยๆ ตายให้หมด เข้ามาให้หมด ดาบจะพังป่ะไม่รู้อะไม่ต้องห่วงเลย ทุบแล้วมันดูดเข้าตัวเลย เพราะฉะนั้นเคลียร์แบบไวๆหลบเหรอหนุ่ม มีอีกไหมโอเคไม่มีละ แต่ที่เนี่ยถ่านเยอะด้วย เอาไปให้หมด ถ่านแล้วก็ไม่ต้องฟาร์มแล้วเหมือนกัน ถ้าฟาร์มที่เนี่ยสี่ห้า dungeon อะคือล้นอะถ่านอะโอ้โอ้ซอมบี้คุง โอ้โห ซอมบี้วิ่งไวไงไม่ชอบเลย อยู่ดีมันวิ่งแบบพรวดหมดเลยเหล็กพอ เอานี่ด้วยแล้วกัน เอาหมดเลยแหละ จบ เอาทุกแร่ <laughs> เอามาทุกแร่แหละ กลับไปพร้อมกับความอู้ฟู่แน่นอน เคลียร์แล้วเนาะ ไป เริ่มทางแบบแปลกๆ <gasps> มันอะไรกันเนี่ย เคลียร์ แถบนี้เคลียร์ มีทองไอ้มีเหล็กไหมมี มี มี เราต้องการเหล็กเป็นหลัก ต่อไปคือตรงทางนี้สินะ มีซอมบี้ตัวอะไรไหม ไม่มี โอเค โอ้โห โอ้โห หลายแง่หลายง่ามเหลือเกิน โอ้โห ตกใจ ตกใจ โอ้โห ขนลุกเลย jump scare เหรอ jump scare เหรอหืมหืมกำลังแบบขุดเพลินๆ jump scare โอ้โหดีไม่ใช่ mod ผี mod ผีนี่คือกด stop เกมไปแล้วอะรายการนั้นนะ <laughs> ตกใจเฉย jump scare โดนซอมบี้เด็ก jump scare เคลียร์ช่องนี้เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ มาตรงนี้ต่อ ชั้นบนมีอะไรไหมอะไม่มีอะไร ขอบพระคุณมาก ทางนี้เคลียร์ ต่อไปประตูไหนต่อ ซ้ายขวา อันนี้เอ้ย อันนี้ซุ่ม เหมือนซุ่มพุ่ม อ่า ซุ่มจริงด้วย เอามาให้หมด ใช่ เดี๋ยวค่อยเลือกทีหลัง เอามาให้หมดก่อน ข้างล่างนี้มีอะไรไหมโอ้โห โอ้ แมงมุมเหรอแต่แมงมุมที่นี่ไม่เกิดอะสิตรงนี้เคลียร์ ไม่มีปัญหามีตรงไหนอีกที่ซ่อนตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์ปักท็อตไว้เลยแล้วก็ขุดยาว เฮ้ยผมได้ยินเสียงได้ยินเสียงใครจุดพลุสักอย่างสู้นะ มองซ้ายมองขวาสู้นะ ชุบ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 ไหนอะไม่มีหรอก ไปดีกว่าเราแค่หวาดระแวงไปขุดยาวๆเอ่อพี่ว่าเคลียร์หมดแล้วไป ขึ้นข้างบนเลยดีกว่าถ้ำนี้เคลียร์ไป dungeon อื่นถ้ำอื่นต่อไม่รู้สึกสภาพอากาศมันดูแบบ สีซีดลงคิดมากไปช่างมันเถอะ dungeon ที่สมบูรณ์แบบเยี่ยมมากๆ พระเจ้าขออีก dungeon หนึ่งอะจบ dungeon นี้แล้วก็ขออีก dungeon หนึ่งทุกอย่าง happy เลยอุ้ย เคลียร์ง่ายๆอย่างนี้เลย ดีละดีละดีละอย่าให้มีตัวอะไร ของง่ายๆอย่างนี้เลย speedrun เคลียร์ ง่ายๆง่ายๆไอ้ถ้ำใหญ่ๆอย่างนี้มีตัวตาแดงไม่ใช่ตาแดงมันคือ ตัวแปลกๆอะเอาง่าย ไปดีกว่าโอเค เคลียร์ทางโล่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วไม่มีซอมบี้เลยซึ่งดีมากทำให้เคลียร์ไว้ได้ไวมากๆต่อไปมาขอดูตรงนี้หน่อยต้องเคลียร์แต่แถบนี้เลยมีเพชรไหม <laughs> อย่าเลยพอแล้วอย่ามีเพชรขอร้องถ้ามีเพชรเดี๋ยววิ่งยาวนะ มองซ้ายมองขวาอย่ามีเพชรแต่แต่ถ้ามีถ้าวิ่งยาว ไม่น่ามีหรอกแถวนี้ไม่มีตัวอะไรแปลกๆด้วยเนาะตอนเล่าที่แล้วอ่ะเจอตัวแปลกๆตรงถ้ำนี่แหละในถ้ำโล่งๆอย่างนี้แหละ แต่ที่นี่ไม่แน่มีเนาะ อืม ไม่มีดีละระหว่างเดินกลับก็มองหน้ามองหลังมองหาเหล็กถ้ามีก็ขุดถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นอกเส้นทางช่างมัน <laughs> ไม่อยากไป เราไปไวๆเลยดีกว่าไหนบี้ด้านหน้าที่เห็นเมื่อกี้นะไปไหนแล้ว <gasps> อย่าบอกนะว่าสิ่งนี้มัน โอ้หางานให้อีกแล้ว บอกตรงหางานให้อีกแล้วโอ้โห แต่ อี พี มันเยอะนะ <laughs> แล้วมีเพชรอยู่กี่อันนะ ให้มันให้อู้สองอันพอดีเลย ได้เวลาไถนาแล้ว <laughs> ฟาร์มเวลที่นี่อืม อืมอือ อือ ต้องขุด ไม่รู้ขุดพวกเนี้ยได้เวล โห อาฮา โอ้โห เอาล่ะครับ จังหวะนี้ ได้เวล เยอะแน่ๆเดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวเราค่อยมาขอเคลียร์มั่นใจก่อนว่าเคลียร์ทั้งหมดแล้วอันนี้คือ last boss เลย last boss เลยซอมบี้อ่ะนะหรือตัวอะไร ซอมบี้โอเค หวาดระแวงอืมมีทางลงไหมนี่ไงทางลง เพ <gasps> ชรโอ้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 รู้ว่ามี diamond หนึ่งสอง มองซ้ายมองขวา อืม นั่นคืออะไรอะตรงนั้นอะเป็นลานอะไรสักอย่างอะ เอาล่ะ ทำอะไรของฉันเนี่ย <laughs> ไหลบอกเลยว่าไหล เออ โอเค <gasps> เยอะมากเยอะมากเยอะมากไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ มีอีกไหมอ่ะ มีอีกมีอีกขอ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 ขอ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 หมดแล้วหมดแล้วโอเคโอเค save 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 เพจ save ไปหนึ่งจุ๊บ อืมตรงนู้นมีซอมบี้เด็ก ซึ่งเราไม่สนใจเราสนใจแค่ตรงเนี้ยปักท็อปไปหนึ่งนะตรงเนี้ยโอเคตรงนี้ที่สว่างที่เดียว ไป ตรงนั้นนะที่สนใจเรา อู้ คิดถูกคิดผิดที่เริ่ม ที่เริ่มทำสิ่งพวกนี้ มันสงสัยอ่ะมันสงสัยอ่ะว่านั่นคืออะไรอ่ะ นี่ อันนี้ทองปะ ไม่รู้อ่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินตีเฟสเต็ดเลย เยี่ยม ไม่ใช่ทอง อืมแต่ก็ขุดไปก่อนละช่างมัน ต้องเคลียร์ซอมบี้ให้หมด มีอะไรด้านหลังไหม กลัวตัวดำๆอ่ะเพราะว่าตัวดำๆมันมา ไหนอ่ะ โอเค ตี ชกมัน เยี่ยมอยู่ใช้ได้อีกตัวหนึ่งเช็ค หมดแล้วเนาะ ตรงนั้นคืออะไรกันน่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไปหนึ่งนะขอสำรวจรอบๆก่อนเอาชัวร์เอาชัวร์อุ้ยเหล็กอะเหล็กเนี่ยอันนี้คือถ้ำสุดท้ายจริงคือเราจะขุดเหล็กไป craft แทนแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยก็น่าจะให้เยอะแล้ว อืม ไหนดูสิอุ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก <laughs> หมายว่าคงจะไม่มีอะไรแปลกๆหรอกนะ ตรงนี้ทองไหมอ่ะไม่ใช่ทองหรอกอืมไป เอ๊ะเรากินเลยดีกว่าเรามีเยอะอยู่ เยี่ยม มาพร้อม มากๆพร้อมลูสมากๆที่นี่คืออะไรกันน่ะ อืม อืม โอ้โหดูแค่มีกระดูกอะแค่มีกระดูกก็พอแล้วป่ะ อันนี้อะไรแมงมุม โอเค แมงมุมเยี่ยมเยี่ยมที่มันไม่เกิดโอ้ถ้าเราเจอโลกธรรมดานี่คงแบบ กลายเป็นมหาสงคราม โอเคนะ หมดแล้วนะ ยังไม่หมดอะแร่เยอะมากอะแต่เคลียร์แค่นี้ไปดีกว่านี่เราขุดพวกนี้ไปพอ แต่ว่าซอมบี้แต่ว่า skeleton ไม่เกิดไง ติด slow อะยี่สิบสามวิ โอ้โห อืมอืม เออเออ โอเค ชั้นล่างมีอะไรอีกเหรอ ชั้นล่างมีอีก ทางไหนทางไหน ทางไหนไม่รู้ฮิวก่อนฮิวก่อน เกือบ เกิดได้ไง เกิดได้ยังไง ไม่ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้เปลืองอย่าเพิ่งใช้เปลือง หูข้างบน ไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่ข้างบนเป็นชั้นบนสุดแล้ว Oh my god เคิร์ด <laughs> อย่าเพิ่งเฮิร์ my god เคิร์ดเคิร์ดช่างมัน โอเคอันนี้ก็เคิร์ดแต่ถ้าตายแล้วหายใช่ ช่างมันช่างมันช่างมันอันนี้คืออะไร bone chunk block คืออะไรอะ กินให้เลือดเต็มก่อนดีกว่า โอเคโอเคโอเค โอเค มาอันนี้ใช้งานไม่ได้โอเคไป อันนี้ใช้งานได้มาไอ้พวกใช้งานได้มาก่อน เหล็กเหรอโอ้หมวกเราพังนี่ว่า แย่แล้ว หมวกเราพังหมวกเราพัง เราค้าหมวกไหมอะมีเหล็กไหมเออมีเหล็กอยู่แล้วค้าหมวกซึ่งมีไม้ไหม ไม้เหรอ ไม่มีตอนเนี้ย โอ้ my god รู้แล้วรู้จุดเกิดมาแล้วรู้จุดเกิดมาแล้วมันอยู่ประตูนั้นชึบ พระเจ้า <laughs> พระเจ้า เราขอลงได้คนเดียวใช่ไหม ขอแค่ซอมบี้ตัวเราอะฆ่าไงก่อนแค่นั้นอะ โอ้โห เราหาบล็อกอะไรมา บังได้ปะ โอเค โอ้โห บังไงให้หมดอ่ะ ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะใจเย็นเลยใจเย็นเลยเอาตรงนี้ขอหน่อยขอหน่อยขอบล็อกหน่อย โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขออีกขออีก รู้จุดเกิดมาแล้วไหนดูซิจุดเกิดมันอยู่มุมนี้เหรอ นี่ไงล่ะ ต้องสู้ของแท้เลย อืม เฮ้ย ตัวเราไปไหนตัวเราอยู่นู่น โอเค ต้องหาวิธีกู้แล้วเอาล่ะกู้ยากมากบอกตรง บอกตรงว่ากู้ยากมาก เอ้ย วิธีกู้วิธีเดียวป่ะ กลับบ้านเอาปืนมา ยาวๆ อาจจะดูกันแบบของแท้แล้วทีนี้ ไป อันนี้เก็บเลย อันนี้ของมอนเตอร์ ของมอนเตอร์ก็เก็บนี่เราไปลุยกันเลยดีกว่า ตายซะ ถึงมาก เรียบร้อย โอ้โห wave wave บี้มาเรากำลังจะออกไปเอาของแล้ว wave บี้มาตอนนี้ทำไมมันหลายๆอย่างมัน <laughs> อ่ามันมันไม่ค่อยเป็นใจเลยนะแล้วก็ดาบมา ถ้า wave บี้มาอย่างนี้ก็ดาบมาเราอยู่บ้านก่อนใช่ค่อยไปกู้ซากศพทีหลัง อยู่บ้านก่อนเลย อะไรตีถึงด้วยเหรอ ฮะ ตีถึงได้ยังไง ว่าเดอะเฮกตีถึงได้ยังไง เออไข่ปลาหอกแน่เลยโดนปลาหอกโดนแป๊บนึงชิ้นมุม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  เอ้ชิ้นมุมนั้นชิ้นมุมโอเคโอเค อ๋อมันปลาจากมุมนู้นแน่เลยชิ้นมุมชิ้นมุมโอเค เยี่ยมโอ้โห ถึกเวอร์ ถึกมากโอเคเยี่ยมเข้ามาเหล่าซอมบี้ทั้งหลายจงเปิดผนึก เออไอ้นั่นหยุดแล้วฮะค่ำคืนหยุดแล้ว แต่ฉันยังไม่หยุด ทางนี้ใช่ป่ะตรงกลาง วิ่ง วิ่ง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 ทางไหน อึ๊บ ปืน ไม่มีดาบไม่มีการใช้ดาบทั้งนั้นไปเลยไร้ประโยชน์นอนแล้วก็ไปกู้ซากศพเราดีกว่าไม้นี่ก็พอ ไป ลุยโอ้ my god คือกู้ซากมาเสร็จลืมเปิดจออย่างซื้อมูซาลุยนานมากเพิ่งกู้ซากเสร็จแล้วลืมเปิดจอไอ้ dungeon เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรปะมันมีตัวนั้นแหละแล้วก็ได้ของมหาศาลเลยเพชรเพิร์ดเนี่ยชุดเกราะ diamond <laughs> ของไม่เยอะหรอกแต่ชุดเกราะ diamond ครบเซตอะเริ่มจากเคลียร์แถบนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่แถบนั้นมันก็มีเคลียร์แถบนี้ก็มีเคลียร์แถบนี้ก่อนก็ได้เยอะทั้งนั้นเลยเจอแน่ปะถ้ำใหญ่ๆของมันเองเลย dungeon นี้คุ้มมากโอ้โห netherite เอาง่ายๆก็คือมีชีวิตรอดให้จากที่นี่ก็พอละเพราะว่าเรามีเวลมี enchant เกราะทั้งชุดได้เลยบอกเลยว่าจะโหดมากๆหลังจากนี้เราใช้แต่ปืนละ <gasps> ไม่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 อันนี้มันไม่ใช่ Warden แต่มันคือไอตัวปีศาจจาก mod นี้ขุดต่อไม่ได้แล้วถ้าเจอตัวเนี้ยเออแป๊บนึงหยุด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 ขอขึ้นขอขึ้นเดี๋ยวนี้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 เออ กำลังขุดเวลมันๆเลยทำไมต้องเกิดมาแต่ตอนเนี้ยไอตัวเนี้ย แล้วมีลาวาปะมันกลายร่างแล้วถ้าเราลงไปเราตายชัวร์ <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีที่ขุดเราไม่มีที่ขุดเราสู้ตรงๆไม่ได้ ลาวาใช่ใช่ลาวาแต่เราต้องมีที่ขุดก่อนแล้วเผื่อ อ๋อนี่ไงที่ขุดโอ้ดีเราไปหยิบจาก dungeon นั้นมาฉันสู้แกแน่ขอที่โล่งๆไปหนึ่งนะไอตัวเนี้ยน่ากลัวมากถ้าสู้ตรงๆสู้ไม่ได้มันวิ่งไวมากอย่างกับ The Flash แล้วเลือดมันประมาณพันหนึ่งซึ่งไม่ใช่หนทางใช้ปืนถ้าใช้ปืนก็กระสุนหมดอะกระสุนหมดคลังแน่ๆทั้งกล่องอะประมาณเลือดพันพันหนึ่งอะเฉลี่ยนะจากลองตี เอ เอฟ เค ตอนนั้นอะอุปกรณ์พังแล้วพังเล่าอะ ไหนไปไหนล่ะ ไปไหนแล้วอะเราลงไปมันมาแน่เลย เจ๊ เจ๊ ไหนอย่าอย่ามาแกล้งกันถ้าลงพื้นนี่เราวิ่งมานี่ตายสถานเดียวเลยนะ สำรวจแป๊บหนึ่งสำรวจก่อนสำรวจก่อนก่อนขุดต่อไปละไปละไปละโอเคไปของจริงแล้วไปของจริงแล้วรอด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 ไม่มีแร่แล้วเนาะข้างบนนี้โอเคน่าจะเวลเหลือๆออกจากที่นี่ไปเวลเหลือๆแต่ต้องมองซ้ายมองขวากันตัวนั่นเกิดอีกทีหนึ่งถ้าถ้าไอตัวดำเกิดแล้วมาใกล้เราเมื่อไหร่เราดิ้นแห่ทันทีนะเวลสี่ห้าก็พอละบ้างมันเยอะเกินไปแล้วน่ะเยอะเวอร์ ดูมันดิน่ะเราหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยด้วยอะแค่นั้นแหละอู้หูหูหูที่นี่สวยจังเลยแต่ทำไม สายตาซอมบี้ด้านหน้ามันเยอะแยะไปหมดเลยอะ มันน่าจะข้ามลาวามาไม่ได้หรอกโอเคเราใกล้หมดแล้วใกล้ถึงความจริงแล้วหมดเท่านี้เพียงพอเราขึ้นกับโลกกลับบ้านเลยดีกว่าเรามีเตียงไหมอยากนอนก่อนอะเอาให้ชัวร์ว่ามันเป็นตอนกลางวันอะเฮ้ย สวัสดีเราเจอกันอีกแล้วมัน มันไม่มาหรอก อ้าวมันหายไปไหนแล้วอ๋อนู่นไปแล้วไปแล้วไปของจริงแล้วพอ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 แล้วไม่ขุดต่อละพอแล้วพอแล้ว พอจริงพอจริง ไม่ขุดต่อแล้วเราจะกลับบ้านของแท้แล้วพูดเรื่องจริงเลยระแวงจริงกันเนี่ย <gasps> โอเคเอาที่นี่ให้พังเอาที่ขุดนี้ให้พังพอที่ขุดนี้ให้พังแล้วเราไปกันเลย จริงจริงจริงเราไปเลยเราไปเลยหมดธุระที่นี่เสียที่หมดกันทุกอย่างเดี๋ยวเราตายขึ้นมาไม่คุ้ม จบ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  งั้นขึ้นไปข้างบนเลยแต่จากประสบการณ์ขึ้นไปข้างบนเรานี่คือเคยเจอซอมบี้ร่วงลงมาทับตายนะ <gasps> เรากลับบ้านทางเดิมดีกว่านี่ไง ทางเดิมของเราสบายใจ มากๆเลยหลังจากฟาร์มมายาวนานหลังจากนี้เราก็ไม่ต้องการอะไรมากแล้ว เออเหล็กเราก็มีสามชุดเกือบสามชุดรวมจากที่บ้านก็สามชุดโอเค ได้ของมาเยอะเลยโอ้เวลแบบอู้ฟู่อ่ะ ไป วิ่งเลย กลับบ้านเราดีกว่าไม่รู้ได้ได้ได้อะไรบ้างขอ enchant ไว้ระดับสูงสุดไว้ก่อนไหนดูซิชุดเกราะเราได้อะไรบ้าง unbreak สาม protect unbreak protect พาส มีแค่เนี้ย fortune สามอ่ะ ที่ขุดโอ้โห โอ้โห แต่เราได้เซ็ต diamond ทั้งหมดเลยนะปิ้ง โหดมากๆตอนเนี้ยกระเป๋าติดระบบดูดโอเคครบแล้วก็ รอบหน้ารอบหน้าของจริงแล้วรอบหน้าคือสร้างสร้างแบบของจริงแล้วสร้างจริงๆไม่มีการลง dungeon แล้วเพราะว่าของเราลง dungeon พร้อมเราต้องสร้างแล้วก็เอา เอ็น พี ซี ใช่ เอ็น พี ซี อ่ะ ต้องลากมา เรายกมาไม่ได้ นี่เรามีพวกเนี้ยเตรียมพร้อมเลยรอบหน้าเราเริ่มลุยดีกว่านี่ไม่รู้พอไหม อืม happy ละ รอบนี้เราได้แบบ เยอะมาก เราได้ของมาเยอะมาก รอบหน้าเราสร้างป้อมปืนเป็นหลัก ป้อมปืนต่างๆนานา เคลียร์ที่นู่นนี่นั่น รวมถึงเอา เอ็น พี ซี เข้าบ้าน ทำชั้นสอง รอบหน้าเป็นการพัฒนาบ้านล้วนๆเลย มีหลายอย่างที่ต้องทำมากเลยเนี่ย แต่ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยจริงๆ ส่วนอันนี้ไม่น่ามีปัญหาละ ไม่มีซอมบี้มาแล้วเนี่ย อืม เรานั่งคุยเนี่ย ไม่มีซอมบี้เข้ามาได้แล้ว ตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ที่ใหม่จัดที่ใหม่ เออ ถ้าซอมบี้เข้ามาก็ต้องไม่ให้ซอมบี้มันมีชีวิตรอดอะ เท่านั้นเลย ปืนกระสุนปืนหมดเกลี้ยง แต่ไม่เป็นไร เรา craft ใหม่ได้ มี copper มาประมาณแบบล้านแปด แล้วพร้อมกับ gunpowder แบบ <laughs> เนี่ยไหนว่า gunpowder เนี่ยเยอะมาก โอเค แบบว่าชิวๆเลยสำหรับการทำกระสุนปืนและปืน อะไรทำกระสุนปืนและปืน เออถูกแล้วทำกระสุนปืนและปืน <laughs> What the heck